สวัสดีค่ะ อี พี สองจุดหนึ่งมีจุดหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่า อี พี สองไม่เต็มตัวนะคะเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ อี พี สองเรา เอ่อไม่รอแล้วนะคะ พี่ป้านะอาแกบอกว่าไม่รอให้ฝนหยุดนะคะ เพราะว่าดูจากท่าทางแล้วน่าจะไม่หยุดง่ายๆนะคะ ก็เลยจะลงดำนากันต่อนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะติดตามกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ด้วยใจรักและอดทนจริงๆนะคะ ตามไปดูค่ะ คุณป้าคุณป้าคุณป้าคุณพี่คุณอาคุณยายนะคะ ท่านบอกว่าไม่รอค่ะ ขอทำงานต่อ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เกษตรมือใหม่เขาไม่ให้ลงนะคะ เขาบอกว่า ให้อยู่ข้างบนไม่ให้ลง เพราะว่าเดี๋ยวจะ ขึ้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่าน้ำมันลึก โคลนก็ลึกนะคะ นี่ค่ะ เอ็นดูค่ะ โน่นค่ะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะ อี พี นี้ก็ถ่าย ท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ โอ้ ยอมค่ะ ยอมใจจริงๆค่ะ นี่คือเกษตรกรของแท้เลยนะคะเนี่ย ต้องบอกเลยว่า คือ ยิ่งรู้สึกรักและก็ยิ่งรู้สึกหลงไหลกับอาชีพเกษตรกร แล้วก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า เป็นอะไรที่เราต้องการจะอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมการปลูกข้าวแบบนี้ ให้อยู่กับ เราเป็นนานๆนะคะ นี่ค่ะ เดินตามไปค่ะ โอ้โห จะให้พูดว่าไงดีคะ คือให้พูดว่า เอ่อ ความสามัคคีก็ใช่ ให้พูดคำว่าความอดทนก็ถูก คือมันรวมๆหมดเลยทุกอย่างนะคะ เราต้องศรัทธาในชาวนาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ท่ามกลางสายฝนจริงๆนะคะ ขอบอกเลยว่า เป็นการถ่ายคลิปที่ เอ่อ ท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ใจสู้เหลือเกินค่ะ ใจสู้หรือเปล่า นี่ค่ะ ของแท้ค่ะ ใครอย่าได้มาโม้เชียว เขาสู้ของจริงค่ะ นี่ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรไทย ดูนะคะบรรยากาศ นี่ค่ะ เปิดหมอลำสิ่งไห้ได้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศ นี่ค่ะ อ่า อยากจะส่งภาพนี้ไปให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ชมกัน ราคาข้าวเปลือกปีนี้ขอให้ขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ สุดยอดแค่ไหนคะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ คือ เอ่อ มันเป็นความ เขาเรียกว่า เอ่อ มันบรรยายแทบจะไม่ถูกเลยนะคะ ชาวนาเราต้องสู้กับวิกฤตหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูแล้ง หรือแม้แต่ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ คือชาวนาเนี่ยจะต้องเจอวิกฤตหลากหลาย ทั้งวิกฤตเกี่ยวกับต้นกล้าต้นพันธุ์ วิกฤตเกี่ยวกับศัตรูพืช วิกฤตเกี่ยวกับแรงงาน วิกฤตเกี่ยวกับราคา และอะไรมากมายที่เจอนะคะ แต่นี่ค่ะ สันหลังของชาติ แรงงาน หรือผู้ประกอบการหรือเกษตรกรนะคะ เขาต้องเจออะไรมาบ้างเราไม่รู้นะคะ แต่นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังของเมล็ดข้าวสวยๆ อร่อยๆ ที่เราได้ทานกัน นี่ค่ะ นี่คือเบื้องหลังจริงๆ นี่คือจุดเริ่มต้น นี่คือความแข็งแกร่งของชาวไทย และนี่คือรากเหง้า ต้องเรียกว่ารากเหง้าของประชากรไทย นี่ค่ะ เราไม่รู้ว่าวัฒนธรรมแบบนี้ กิจกรรมอย่างนี้จะหายไปเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่าวันนี้เราอยากจะสานต่อ เราอยากจะสืบทอด เราอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบนี้ไว้นะคะ เกษตรมือใหม่ทำไม่เป็น แต่ก็มาหัดมาลองทำ มันลำบากมาก เหนื่อยมาก เจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ยิ่งรู้สึกถึงคุณภาพ ยิ่งรู้สึกถึงความ เขาเรียกว่า คือทุกอย่างนะคะ คือมัน มัน มันรวมหมดทุกอย่างเลย ในความรู้สึกมันบรรยายไม่ได้นะคะ มัน มัน มันเต็ม เต็ม เต็มในหัวใจนะคะ มันเต็มใน ในคำพูดที่จะออกมานะคะ นี่ค่ะ อยากจะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ไกรลาศ พี่นงนาถก็มาช่วยในการ อ่า กระจายต้นข้าวนะคะ เป็นต้นกล้านะคะ ให้ต้องช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ค่ะ น้ำเยอะมากจริงๆค่ะ ชาวนาเราก็รีบเร่งนะคะ รีบเร่งเพื่อที่จะให้ผลผลิตหรืออะไรต่างๆที่มันออกมาสู่ท้องตลาดได้มีคุณภาพ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ พี่ไกรลาศ พี่นงนาถก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ค่ะ พี่ พี่นงนาถปักดำนานะคะ ตอนนี้ พี่นงนาถก็ใช่ว่าจะสุขภาพนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งไปผ่าตัดฟัน เอาฟัน เอ่อ ถอนฟันแล้วก็เข่าก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ต้องลงมาช่วยอีกทางหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่นงนาถ อันนั้นพี่ม่วงนะคะ พี่ม่วง พี่ไกรราช และคุณป้า คุณป้าทั้งหลายนะคะ มีคุณตาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ที่อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ หกสิบ ไล่ลงมาเลยค่ะ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะคะ คือทุ่งนาแปลงนี้อายุเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะคะ ยันไปถึง เจ็ดสิบสอง ค่ะ สูงสุด นี่ค่ะ จะให้พูดว่าอย่างไรดี เกษตรกรมือใหม่มีความสุขมากๆกับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆชาวเกษตรและผู้ที่ได้ชมคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ จะได้รู้ถึงคุณค่าของการทานข้าว และก็รู้ที่มาของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราทานกันอยู่ทุกวันนะคะ อยากจะให้เด็กรุ่นหลังได้รู้สึกและได้ซาบซาบซึ้งบุญคุณของเกษตรกรไทยชาวนาไทยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับลูกๆหลานๆที่เป็นลูกชาวนาไม่ต้องอายนะคะ คุณเกิดมาโชคดีมากที่เป็นลูกชาวนา แล้วก็คุณโชคดีมากๆที่เกิดเป็นคนไทยนะคะ คุณโชคดีจริงๆ เพราะพวกท่านเหล่านี้คือคุณภาพบุคคลคุณภาพของประเทศไทยค่ะ ยังมีอีกหลายท่านนะคะ ยังมีอีกเป็นร้อย นู่นค่ะ ตาชู ตาชูอายุเจ็ดสิบสองเดินมาแล้วค่ะ ยังแข็งแรงค่ะ ตาชู นู่นค่ะมาแล้ว ตา <laughs> มาแล้วค่ะ ตาชูลงทุ่งแล้ว นี่ค่ะ คุณตานี่ทำเป็นอาชีพเลยนะคะ คุณตาแกชอบแกทำนะคะ แข็งแรงมากค่ะ ตาชูแข็งแรงสุดๆเลยค่ะ อันนี้เจ็ดสิบสองนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เรื่องจริง คลิปนี้ขอยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ลูกๆหลานๆรุ่นหลังได้ชมคลิปนี้อย่าง เขาเรียกว่าอย่างศรัทธานะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เด็กรุ่นหลังอย่าอายที่เป็นลูกชาวนานะคะ จงภูมิใจค่ะ เพราะข้าวแต่ละเม็ดที่พวกคุณทานมาจากน้ำพักน้ำแรงของกลุ่มเกษตรกรชาวนาเราทั้งนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนถ่ายนี่ก็ได้แต่พูดนะคะ ยังไม่ได้ลงมือทำเลย นี่ เดี๋ยวยังไงขอ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงไปปักดำนาช่วยพี่ๆป้าๆกับคุณตานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อืม